นายณรงค์ บุญบรรเจิดศรี ประธานมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน
สวัสดีครับคุณป้า
อำเภอสัตหีบ
อันนี้คือน้ำมันลงแล้วใช่ไหมครับ
ส่งเรือกู้ภัยพร้อมกำลังอาสาสมัคร
น้ำมันสูงสุดช่วงไหนอะ
รวบรวมอาหารแห้งจากชาวจังหวัดชลบุรี
ทำอะไรเนี่ย
เทศบาลเมืองสัตหีบ อบต.พลูตาหลวง
ต้องวิทย์น้ำตลอดเลยใช่ไหม
พระภิกษุสงฆ์
โอ้
ลงไปแจกจ่ายให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
เดือดร้อนนะ ขอโทษนะจ๊ะคุณตา อ๋อ
ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลก ซึ่งยังมีหลายหมู่บ้านที่ระดับน้ำยังไม่ลด
จ้าไม่เป็นไรครับ
และชาวบ้านยังไม่สามารถออกมาหาอาหารเพื่อบริโภคได้
มีไหมขอเอา
มาตั้งไกลครับผม
มีแบบใช้เรือเลยไหม
นี่มัน
ถ้ามีใช้เรือก็พี่ก็ต้องตรงนู่นเลยเอง มันจะเป็นหนองน้ำเลยอ่ะแล้วมันจะมีบ้านมาที่หลังก็ล่อริมน้ำอย่างเงี้ยนะ
แต่คือถนนเข้าไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
เนี่ยอย่างที่วิ่งผ่านมาเห็นว่าจะดูเห็นว่าขวาไอ้ซ้ายมือเนาะ อันนี้มันก็จะท่วมประมาณอย่างนี้เนาะแต่ที่จะท่วม ริมถนนเนี่ยมันก็เริ่มเข้า แต่ในเนี้ยมันก็จะมี
ต้องโดนที่ น้องต๊อกอยู่
พูดอย่าเข้านะ เห็นที่ขวดลอยไหมอย่าเข้าใกล้ หัวฉันแล้วมองอะไรไม่เห็น อะไรติดแล้วอ่ะ ถนนเลยเนี่ยถนนออกไม่เห็นเนี่ย แล้วบ่อเนี่ยเอา
น้ำลึกนะถึงเอวแล้ว น้ำขุ่นด้วย
กินน้ำแล้วเงี้ยกินน้ำแล้ว มึงยักหน้าดิกูจะได้รู้
ซื้อไหมล่ะ
มันยันว่ะ
มันเป็นแบบไหน
มันเป็นเครื่องนี่แหละ ลกกดเกียร์ ไปกดเกียร์ เอาอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
3 คน
เดี๋ยวไม่ยอมไหม
เก็บอยู่เนี่ยชิ้นอยู่
ไม่ต้องให้มันกินมันกินไปแล้ว
อันนี้เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้ว
คุณค่ะ
ครับตามไป ใครอยู่ไหมครับ อยู่จอดอยู่จอด การเลย โอเค ตรงนี้มีกี่หลัง อ๋ออีกชุดนี้อันนี้หลังเดียวกันนะ ปลดเกียร์ นี่ไงเขาอยู่นี่ไง
คนเดียวเหรอ
เอาไปสองถุงเลย
ตรงนี้พื้นปูนแล้ว ครับไม่เป็นไรครับ
ใครอยู่ครับ
ล้อไปถึงเสาไฟพอ
ครับ
เดี๋ยวพี่เข้า
ใครอยู่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่บ้านคนนะกบ แจกงานเนี้ย